ค่ะมาเบิ่งหวยลาววันที่เจ็ดกันค่ะ วันวันจันทร์มื้อนี้เอ้ยวันจันทร์บ่ฟ้ามันมาวันจันทร์บ่มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์บ่มาเบิ่งหวยลาววันวันจันทร์กันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์ อันนี้เรามาเบิ่งเที่ยวก่อนก่อนค่ะ เที่ยวก่อนวันที่สี่มาตั้งแต่เจ็ดกับห้าจ้ะแต่มันมาคนละหม่องเจ็ดกับห้าแต่มันมาถ่ายเนาะมันแม่นเลยล่ะ แต่มันออกตัวนี้ค่ะศูนย์ห้าของเราไม่มีศูนย์มีแต่เจ็ดยึดแต่เจ็ดกับห้าเอาห้าสามหกบ่มาจ้ะบ่เข้าได้งวดนี้เด้อไม่เข้า ก็ถือว่าผิด
ขายดีหรือไม่ดี
อ่ามาดูงวดนี้ค่ะ งวดนี้ทำให้แล้วค่ะหวยลาววันที่เจ็ดวันจันทร์พรุ่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ขี่รถเล่นน่ะ ออกมาเติมน้ำมัน
อันนี้มาห้าตัวนะคะวางยานี่คำปินกับสลับตัวซื้อคือกันค่ะ โตดคือกัน โตดหาตัว แต่ว่ามันบ่มาสามเนาะงวดที่แล้วโตดจ้ะโตดนี่เด้เฮ็ดโตดซื้อ แต่ว่าสามมันบ่มาเนาะโตดสี่ใส่นะห้าสี่หกค่ะ มันเป็นห้าสามหกเนี่ยได้บ่ได้เขาจับหลักร้อยบ่ได้เขาก็โตดซื้อเอาค่ะ แต่ว่างวดนี้จับสองตัวออกมาให้คือเก่าเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อลงไว้ให้เป็นแนวทางค่ะ แนวทางจ้าแนวทางหวยลาว ที่เจ็ดค่ะเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ค่ะ จะลงให้เบิ่งใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ